ไปครับพี่น้องมื้อนี้ก็พอจอยอีสานออนทัวร์ พาไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับ ได้มือนัดได้เวลานัดแล้ววัคซีนเข็มสองมื้อนี้ กำลังมุ่งหน้าเข้าไปนะครับพี่น้องไปพานำไปเบิ่ง ในสถานีกลางบางซื่อ
จุดนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลง ช่วงหลังขนส่งหมอชิดนะครับ นี่ครับ ขึ้นสะพานลงมานี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นอยู่บนก็เป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลงมานี่ เดี๋ยวพ่อจอยพาไป เข้าไปสถานีกลางบางซื่อ นะครับไปหาหม่องจอดรถจอดลา เดี๋ยวพาเขาไป ฉีดวัคซีนกับอัปเดตสถานีกลางบางซื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อจอยพาไป หาหม่องจอดรถใต้อาคาร ของสถานีกลางบางซื่อนะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับแต่ว่าโอ้โหมื้อนี้รถมาหลายครับพี่น้องกว้างขวางอีหลีใหญ่โตแล้วก็รถลาก็หลายครับมื้อนี้เป็นมื้อนัดฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับพี่น้อง ผู้คนมาอุ่นหนาฝาคั่งโอ้หลาย การจราจรติดขัดแล้วครับช่วงหน้า ทางเข้าสถานีกลางบางซื่อนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับเห็นมาฉีดวัคซีนเข็มสองนะครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวพ่อจอย พาเลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันครับนี่ครับมาฮอดแล้วครับรถลาบ่มีหม่องจอดจอดข้างท้องข้างทางเต็มไปเบิดแล้วครับช่วงหน้าสถานีกลางบางซื่อ การจราจรเริ่มติดขัดแล้วครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ ทางเข้าทางออก แน่นเอียดพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็น ของ บุคลากร ทางด้านสาธารณะบ่ว่าจะเป็นรถตู้รถเมล์
กำลังมุ่งหน้าเข้าไปสถานีกลางบางซื่อครับพี่น้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับ รถแน่นหนานะครับ ผู้ฉีดแล้วก็ออกมาโอ้ถ้าได้ฉีดก็เข้าไปครับ อยู่หน้าศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับเนี่ยครับยังไม่ทันได้ฮอดสถานีกลางบางซื่อครับ ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับพี่น้องมื้อนี้ ครับรถหลายครับพี่น้อง มุ่งหน้าเขาไปฉีดวัคซีนนะครับ โอ้ เข็มสองมื้อนี้หลายครับพี่น้องนี่เบิ่งนะมุ่งหน้าเขาไปสถานีกลางบางซื่อครับ บ่ว่าสิเป็นแท็กซี่สาธารณะรถเมล์หรือเจ้าหน้าที่ นะครับ เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับบุคลากร ขนส่งหรือกลุ่มเสี่ยงนะครับพี่น้อง มุ่งหน้าเข้าไปฉีดวัคซีนอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อครับ มีหม่องจอดรถบ่น้อพี่น้องเอ้ย สิได้ฉีดง่ายบ่ล่ะสิได้จอดรถง่ายบ่ล่ะ มื้อนี้คือคือหลายแท้มันเป็นวันศุกร์พร้อมนะครับพี่น้องผู้ใดก็มาฉีดมื้อนี้เนาะโดยมื้อนัดมื้อนี้ เพราะเพิ่นบอกว่าลดความแออัด อ๋อ เอาจังไดล่ะบาดนี่ก่อนนะครับ ผู้ใดฉีดแล้วเพิ่นก็กลับออกมาซึ่งบ่ทันได้ฉีดก็เข้าไปครับพี่น้อง เพื่อที่ไปฉีดวัคซีนครับ มื้อนี้พ่อจ้อยได้รับเป็นเข็มที่สองนะครับเข็มสอง เข้ามาข้างในพี่น้องหาหม่องจอด ร้านจอดเต็มเออ หม่องหลายๆก็เต็มครับ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยหาหม่องจอดร้านจอดหลายๆพันคันก็เต็มครับมื้อนี้ นัดฉีดวัคซีนเข็มสอง ไปแปะๆหม่องไหนน้อเนาะ
เดี๋ยววนหาหม่องจอดอีกจักรอบก่อนเด้อพี่น้อง หาหม่องจอดบ่ทันได้เดี๋ยวได้หม่องจอดเดี๋ยวพ่อจ้อยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ หาหม่องจอดบ่มีครับ วนอีกจักรอบก่อนครับพี่น้อง วนออกมาข้างนอกอีกรอบเพื่อสิไปหาหม่องจอด ได้หม่องไหนนั่นเดี๋ยวพ่อจ้อย จังสิเข้าไปอัปเดตข้างในให้เบิ่งครับ ออกมาอีกรอบก็ติดคือเก่า ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาฉีดวัคซีนผู้เข้าผู้ออกหลายคือเก่านะครับพี่น้องแน่นติดเหมือนเดิม ก็ถือว่ารถล้าหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้นัดฉีดวัคซีนเข็มสองผู้ใดก็อยากมาฉีดให้มันแล้วมันทั่วคือกันกับพ่อจ้อยนี่แหละครับพี่น้อง นำไปเบิ่งตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อจ้อยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นทุกหม่องทุกจุดครับ ไปครับพี่น้องเลาะหาหม่องจอดต่อ สิได้จอดหม่องใดนั่นคอยเบิ่ง ครับกับพ่อจ้อยอีสานออนทัวร์พาเลาะเบิ่งรอบๆสถานีกลางบางซื่อกับบรรยากาศรอบๆกับรถลา หลายครับพี่น้อง แถวสถานีกลางบางซื่อเบิ่งเนี่ยครับรถจอดจอดรอบนอกก็หลายครับ จอดได้เลนเดียวนะครับบ่ว่ารถเข้ารถออกหลายนะครับ เราหาหม่องจอดได้หม่องใดก็สิจอดแล้วครับพี่น้อง เลาะเบิ่งก่อนครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ได้หม่องจอดแล้วเดี๋ยวพ่อจ้อยพาไปอัปเดตเบิ่งข้างในครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากจอดรถแล้วก็ได้ใบคิวใบนัด ฉีดเข็มที่สองเบิ่งบรรยากาศ รอบๆครับรอบนอก รอกรอกประวัติ รอวัดความดันครับพี่น้องเพื่อที่เข้าไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ อยู่สถานีกลางบางซื่อ นี่ครับสถานีกลางบางซื่อรังสิตชานเมืองกับรถไฟฟ้าสายสีแดง เส้นนี้ครับใหญ่โตครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับ นั่งรอคิวกรอกประวัติ กับหน่วยงานหลายๆจุดหลายๆหม่องต่างๆนะครับได้คิวแล้วครับพี่น้องตรวจความดันผ่านแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบะ หนึ่งร้อยสี่สิบหกนี่มั้งความดันพอจอย ก็ รอเข้าไป ฉีดวัคซีนเนาะครับพี่น้องบัดนี้ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างในครับหลายครับพี่น้อง กับสถานีกลางบางซื่อผู้ที่มารอฉีดวัคซีนนะครับ นี่ครับ เว้นระยะห่างแน่อันใดแน่นะครับหลายๆจุดหลายๆหม่อง ฉีดแล้วก็มารอพักนะครับ จอย เก็บภาพบรรยากาศนะครับข้างในนะครับ สำหรับผู้ที่ฉีดแล้วนะครับ นี่ครับฉีดแล้วรอพักอาการ สามสิบนาทีนะครับเลยเก็บภาพบรรยากาศข้างในให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ กับสถานีกลางบางซื่อเส้นนี้ครับ โอ้ตรงนี้ครับพี่น้องเราผิดขออภัย ฉีดแล้วก็มีอาการหยังหรอกครับหัวจอยฉีดเข็มสองแล้วธรรมดาปกตินะครับ น่าจะเป็นซิโนแวคนะครับ กับหน่วยงานสาธารณะ หลายๆองค์กรนะครับพี่น้อง ครับ ฉีดวัคซีนแล้วก็ จุดที่สี่ พักรอสังเกตอาการนะครับนี่ครับ ประมาณสามสิบนาทีนะครับ แต่ว่ามีหยังกะเพิ่นกะ ปล่อยตัว ไปเซ็นใบ พอจ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาออกไปเบิ่งบรรยากาศรอบนอกพี่น้อง นี่ครับ รอบนอกของสถานีกลางบางซื่อนะครับ นั่งรถเมล์ออกมารถอีกฝั่งหนึ่งครับ จอยนั่งรถเมล์หลังจากนั่งรถเมล์ออกมาแล้วว่าจอยได้รถจากของแล้วนะครับ พาขับเลาะเบิ่งบรรยากาศทางออกทางขึ้นทางลง ของสถานีกลางบางซื่อ กับบรรยากาศรอบๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งวิวทิวทัศน์ของความใหญ่โตของสถานีกลางบางซื่อนี่ครับ ข้างบนเป็นลานเป็นคานล้างวิ่งรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตนะครับ ทางนี้เป็นไต่อาคารหม่องจอดรถนะครับ หม่องสถานีใหญ่สถานีกลางบางซื่อ มาจอยอัปเดตในเบื้องรอบๆนะครับ กับสถานีกลางบางซื่อ กับผู้คนมาฉีดวัคซีนซีโนแวครอบนี้นะครับรอบที่สองเข็มที่สอง ไป ออกไปเบื้องรอบนอกว่าครับว่าเป็นยังไงอีก ว่ารถไล่สิยังสิติดอยู่บ่ คนสิยังหลายอยู่บ่ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยออกมาก็ติดจริงๆทั้งเข่าทั้งออนะครับ สับกันไปสับกันมาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานี่ครับ นี่ครับซุ่มเข้ามาก็เข้ามาครับ พวกที่ออกไปก็สิออกไปครับพี่น้อง พอจ้อยแล้วๆก็สิว่ายใส่ออกไปนี่แล้วครับ เดี๋ยวพาออกไปทั้ง แลนตรงออกไปนี่ ข้ามออกไปทั้งหลัง สถานีขนส่งหมอชิดนะครับอัปเดตถนนหนทางให้พี่น้องเมืองครับทางเข้าทางออกมีสองจุดขวามือนี่เป็นทางศูนย์เยาวชนนะครับศูนย์ศาลเยาวชนกลางนะครับสายมือเลี้ยวมานี่ก็สิ ไปเป็นนา สถานีกลางบางซื่อตรงไปก็ที่ข้ามสะพานข้ามแยกลง ขนส่งหมอชิดนะครับสถานีขนส่งหมอชิดนะครับ หมอชิดสองนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับรถล้าจอดเต็มครับผมมีหม่องจอดนะครับส่วนที่หาหม่องจอดได้ก็โดนแล้วครับมื้อนี้เป็น มื้อที่เพิ่นนัดฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับกับบรรยากาศครับพี่น้อง กับสถานีกลางบางซื่อ กับให้เบิ่งบรรยากาศคนมาฉีดวัคซีนนะครับนี่เป็นด้านหน้าพี่น้อง ด้านหน้าสถานีกลางบางซื่อเห็นหอนาฬิกาบ่ครับผู้ใดขึ้นทางด่วนนี่ลอดใต้ทางด่วนมาสิเหลียวเห็นหอนาฬิกาตรงนี้แหละครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสถานีกลางบางซื่อเป็นด้านหน้านะครับฟังนี่ เขาออกเลยสองทางนะครับทางหมอชิดกับทางศาลเยาวชนนะครับ โอ้ รถลา แน่นครับบ่มีหม่องจอดรถครับผู้คนฉีดแล้วแล้วก็พากันยางออกไปออกมา นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องบ่มีหม่องจอดรถเลย เต็มไปเบิดครับ เลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับหลังจากพ่อจ้อยฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วแล้วก็จะพาพี่พ่อน้องเลาะเบิ่งทางออกทางเข้าของสถานีกลางบางซื่อ ก่อนที่ผู้ใดสิมาใช้บริการนะครับให้ได้รู้จักทางขึ้นทางออกนะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นด้านหน้าของสถานีกลางบางซื่อ กับรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตชานเมืองนะครับตรงไปหุ่นก็สิเป็น ด้าน หลังของขนส่งหมอชิดนะครับ ข้ามสะพานไป ก็ลงเป็นขนส่งหมอชิดเลยครับ แต่ผมยังไม่ทันได้เปิดใส่เปิดให้บริการช่วงนี้เปิดให้รถเข้าออกเพื่อที่มาฉีดวัคซีนอยู่ครับ บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง วันนี้หม่องจอดรถแน่นเอียดครับกว่าสิ ขยับไปได้แต่ละหม่องนี่โดนเติบครับ ไปขยับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อ่ะได้แล้วพี่น้อง ออกมาได้แล้ว พามาอัปเดตเบื้องทางขึ้นทางออกทางขึ้นทางลง ของช่วงสถานีกลางบางซื่อ ทางด้าน หลังขนส่งหมอชิดนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นทางลงมาเลี้ยวเข้าไป สถานีกลางบางซื่อทางนี้ก็ทางขึ้น ทางออกนะครับ นี่ครับ โอ้ หลบคนครับพี่น้อง รถ โตใหญ่ในตัวกำลังนำขบวนมาครับพี่น้อง โอ้ เรามาจากสถานีกลางบางซื่อนะครับเจ้าหน้าที่ รัฐมนตรีก็มาจากครับพี่น้อง ปะ นี่ครับทางลง ถ้าเลี้ยวซ้ายมองที่พ่อจ้อยลบเมื่อกี้ก็มุ่งหน้าลงไปเป็นขนส่งหมอชิดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนกำแพงเพชรนะครับลงมานี่ครับ เลี้ยวขวาก็จะไปตลาดนัดจตุจักรนะครับหรือเจเจมอนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็น ขนส่งหมอชิดหรือคิวรถตู้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ข้างบนเป็นทางด่วนนะครับ ทางด่วนเส้นตัดไหมนะครับ ออกตลิ่งชันออกกาญจนาผลครับพี่น้องนี่ ข้างบนนะครับ ช่วงขนส่งหมอชิดจตุจักรนี่ครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปสถานีขนส่งหมอชิดเลี้ยวขวาก็จะไปเจเจมอนะครับ นี่ครับ จอยพระไว้ซ้ายออกมาเบิ่งบรรยากาศหน้าขนส่งหมอชิด แล้วก็จะได้ลำลาบรรยากาศเบิ่งครับเงียบเหงาพี่น้อง ขนาดวันศุกร์เนาะนี่ แลนไปนี่ ช่วงหน้าขนส่งหมอชิดนี่พี่น้อง เบิ่งรถแท็กซี่ เอ้ยถึงป้ายดำป้ายแดงป้ายเขียว จอดเต็มอยู่นี่พี่น้องไม่มีผู้โดยสาร หน้าขนส่งหมอชิดนะครับพี่น้องนี่ จอยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อจ้อยอีสานออนทัวร์ฝากไว้ส่ำนี้กันเด้อครับ พ้อกันใหม่กับคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พ่อจ้อยกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดไลค์หลายๆครับเป็นกำลังใจให้พ่อจ้อยขอบคุณครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าเด้อครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พ่อจ้อยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย